สวัสดีครับ นครหลวงโปรโมชั่นร่วมกับ Workpoint นะครับนำท่านชม ดับเบิลยู พี Boxing กลับมาอีกแล้วครับ ชมศึกยอดมวยโลกชิงแชมป์ของสภามวยเอเชีย และลูกศิษย์ที่น่าสนใจอีกคนหนึ่งนะครับ พงศพลปัญญาคำเจ้าเต้ย
เอาละครับเกมยกแรกเริ่มแล้วครับนี่เป็นการชกในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับกำหนดหกยกด้วยกันครับนี่เป็นนัดแรกของ ดับเบิลยู พี Boxing ครับที่กลับมาจากการแข่งขันครับหลังจากที่หยุดไปนานกว่าสี่เดือนครับก็นัดนี้พิเศษนิดนึงครับการจัดในรูปแบบ New Normal นะครับเว้นระยะห่าง Social Distancing นะครับเจ้าหน้าที่นะครับจำกัดจำนวนไม่เกินห้าสิบคนครับที่อยู่ในบริเวณ เวทีมวย Workpoint Stadium แห่งนี้นะครับแล้วก็มีท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยครับท่านผอ.วิบูลย์จำปาเงินวันนี้มาสังเกตการณ์ด้วยครับ
ก็ทุกอย่างคุมเข้มหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาความปลอดภัย การเดินทางเข้ามาชมในสนาม ก็กำจัดตามระเบียบการหมดทุกอย่าง แล้วก็ไม่เกิน ห้าสิบ คน
ครับ
บรรยากาศขอบเวทีก็มีการเรียกว่า จัดอย่างเป็นมีระเบียบนะครับ แม้แต่ผมพากกันอยู่สองคนนี้ก็มีกระจกกั้นอยู่นะ
ครับกรรมการให้คะแนนสามท่านด้านล่างก็มี เป็นห้องพลาสติกคลุมเลยนะครับไม่ได้ยุ่งกับใครเลยนะครับมองผ่านพลาสติกมาก็ถือว่าเป็นการป้องกันแล้วก็ควบคุมครับการแพร่ระบาดของโควิด
ครับ
สิบเก้า ครับเป็นไปตามมาตรการของสบคแล้วก็เป็นไปตามคู่มือการจัดมวยที่การกีฬาแห่งประเทศไทยออกมาให้โปรโมเตอร์ทุกการทุกรายการดำเนินการตามกันครับเกมบนเวทีเริ่มสนุกตื่นเต้นแล้วครับ
เอาละครับ เจ้าเต้ยหรือว่าพงศพลเดินเข้าไปแล้ว เอาละครับ ยิงซ้ายก่อน โสพล เจอการบุกของพงศพลนะครับ
ก็ไม่ธรรมดานะครับทางด้านของโสพลกล้าฉุนนะครับนักชกจากศรีสะเกษวัย ยี่สิบสอง ปีครับสถิติการชกนี่สิบครั้งแล้วนะครับชนะห้าครับ แพ้สี่เสมอหนึ่งครับ เป็นดีกรีเยาวชนทีมชาติไทยด้วยนะครับไม่ไม่ธรรมดาครับคุณสนชัย ชุดเยาวชนชิงแชมป์โลกครับ
ครับ ก็เป็นหนึ่งในทีมไอบ้านะครับ
ก็ใน ถ้าจะเปรียบเทียบกันดีกรีนะครับในรูปแบบสมัครเล่นนี่ทางด้านของ โสพลกล้าฉุนนี่ดีกว่านะครับไปร่วมรายการเยาวชนชิงแชมป์โลกด้วยนะครับในนามทีมชาติไทย ขณะที่เจ้าเต้ยพงศพลครับสมัครเล่นเขาก็ได้กีฬาแห่งชาติครับกีฬาเยาวชนแห่งชาติก็ดีกรีนี่เป็นรองครับแต่ว่ามาดูครับพงศพลในเชิงมวยสากลอาชีพก็ดีขึ้นมาแบบว่าแบบรวดเร็วแหละครับจากการพัฒนาของนครหลวงโปรโมชั่นครับ
ประสบการณ์นี่ก็ต้องถือว่า พงศพลดีกว่าในแบบมวยอาชีพนะครับ เพราะว่าผ่านมาเยอะแล้วผ่านมาเยอะกว่า หรือว่าโสพลก็ไม่ธรรมดาครับ ดีกรีระดับเยาวชนไอบ้าชิงแชมป์โลกนะครับ
พงศพลนี่ชนะแปดครั้งนะครับน็อกสามนะครับแพ้หนึ่งครั้งครับ ยังไม่เคยเสมอนะครับแพ้น็อกนี่ไปแพ้ต่างประเทศด้วยคุณชัย
ช่วงปลายยกแล้วครับ
ครับปลายยกแรกครับเกมก็ยังยังเชิงกันอยู่แล้วครับหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยเรื้อสังเวียนกันไปนานพอสมควรแล้วครับหมดยกที่หนึ่งครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนครับแล้วเดี๋ยวกลับมาครับยกสองนี่ตื่นเต้นแน่นอน
ทุกอย่างนะครับ เรียกว่า เป๊ะๆแม้แต่ผู้บรรยายก็ต้องใส่เฟซชิลบรรยายนะ
ครับ
เสียงอาจจะออกมาไม่ ดังมากอะไรมากมายต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับตอนนี้พยายามปรับปรุงอยู่นะฮะ
ครับ ยกที่สองพงศพลเริ่มเดินแล้วครับคุณสายชัยครับขอบคุณนะครับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับมาซาบามครีมทาถูนวดครับพาราแคปบรรเทาปวดลดไข้โดยบริษัทมาซาแลบจำกัดครับ กำหนดไว้หกยกครับคู่นี้ครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์
จะครบยกหรือเปล่าดูครับ เอาแล้วครับพงศพลโอ้ยโดนขวาเข้ามาโดนขวาสวน พงศพลเบียดเข้าไป
พยายามเดินต้อนครับเน้นโอ้ยหนึ่งสองของนี่ครับโอ้ยทางด้านของโสพลครับแม่
โอ้ย เอ้าไม่ธรรมดานะ
หมัดขวานี่ออกได้เร็วครับ
ดักต่อยขวาได้ด้วยนะครับ
สปีดหมัดดีมากครับทางด้านของโสพลครับโดยเฉพาะการชิงออกหมัดขวาก่อนครับนี่ครับหนึ่งสอง
โอ้ยนี่ไงขวาเข้าตลอดเหมือนกันนะคุณอัครพลครับ
ครับ ก็ไม่ธรรมดาครับแม่ดีกรีอดีตเยาวชนทีมชาติไทยครับ
อ่าดีไม่ดีนะอาจจะได้รับการมาสร้างสรรค์รังสรรค์ ในฟอร์มไฟนี้ก็ได้นะอาจจะมีมวยสร้างของ ดับเบิลยู พี ต่อไป
มีความเป็นไปได้แหละครับถ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องครับ เสี่ยหุยคุณสุรชาติพิสิทธิ์วินันท์ก็พร้อมที่จะผลักดันแล้วก็ปลุกปั้นให้สู่ฝั่งฝันครับนั่นคือแชมป์โลกของไทยครับอาพงศพลเน้นซ้ายแล้วครับแม่มาซ้ายสองมานี่นึกถึงโค้ชป๊อปเลยครับก็นักมวยนครหลวงโปรโมชั่นนี่พักหลังนี่มาซ้ายนี่ออกได้หลายหลายรูปแบบครับคุณสายชัย
โอ้ยเนี่ย ฮะ ครับ เรียกว่าเป็นซ้ายตัดลำตัวด้วยคอสีข้างขึ้นบนนะครับ แม่แต่ว่าความเร็วก็ใช้ได้ครับโสพลแล้วก็ดักขวาด้วย
การบล็อกการป้องกันตัวก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ต้องดูเกมยาวๆครับคู่นี้กำหนดหกยกครับพงศพลเดินโยกเข้าไปครับ แต่ว่าโสพลนี่ไม่เป็นเป้านิ่งครับดูครับถอยตั้งรับก็จริงแต่ว่ามีหมัดคอยสกัดการเดินของทางด้านพงศพลแล้วครับ
แม่แต่ฮุกสั้นๆของพงศพลครับน่ากลัวเอาละครับแต่โสพลตัดซ้ายด้วย กรรมการต้องมาแยกออกนะครับ จะไม่ให้กอดกันบ่อยนะครับในมวยยุคใหม่นี้นะครับ โอ้ยตอนนี้ครับขวางพงศพล โสพลโดนเข้าไปนี่ก็ต้องขยับออกมาเลย โอ้ยยิงขวาตรงครับ เข้าเต็มหน้าของทางด้านโสพล โสพล โลกกลับมา แล้วมาที่กลางเวทีโอ้โหโสพลไปชนครับ
โอ้ยดีครับ แม่ขวาของพงศพลเรานะครับเริ่มจะคลำเป้าเจอครับเน้นซ้ายทีมขวาตรงครับมาซ้ายนี่ไม่ได้ออกหมัดเดียวครับทางด้านของเจ้าเต้ยพงศพลครับ มีเบิ้ลเอาแล้วครับคอสขวาพงศพล โสพลนี่พยายามชกเกมรับแหละครับเน้นตั้งรับครับป้องกันตัวแล้วก็คอยชกแบบฉาบฉวยครับ ต้องดูครับพงศพลยกนี้นี่ถือว่าเดินเร็วกว่ายกที่แล้วครับ
เหมือนว่าเครื่องจะติดแล้วนะครับพงศพล
โอ้ยแต่นี่โดนเข้าไป โดนขวาเข้าไปนี่เผลอไม่ได้นะครับ
ครับ
พงศพลนี่ประมาทไม่ได้เลยเหมือนกันเพราะว่าเขามีขวาดักอยู่สำหรับทางด้านโสพล
สปีดมาโสพลนี่ถือว่าเร็วครับดูครับพงศพลพยายามเดินก็หมดยกก่อนครับแม่เริ่มจะเดือดแล้วครับ
เรามาชมภาพช้ากันก่อนนะครับ ยกที่ผ่านมาแลกกันสนุกครับดูครับโสพลโอ้โห ขวาหมัดนี้โดนเต็มๆครับพงศพล โสพลต้องเอาคืนเป็นชุดนะครับ
ออก ออกได้แม่นนะครับโสพลครับ ขณะที่พงศพลดูซ้ายครับมาสองหมัดครับล่างบน
แม่ดูแล้วมีอนาคตใช้ได้นะโสพลเนี่ย
นี่ครับขวา
โอ้ยแต่ว่าตอนนี้ครับโดนเต็มกรามเรียงทนได้นะฮะ
ก็ถือว่ามีแววแล้วครับที่จะมีอนาคตครับบนเส้นทางสายกำปั้นโลกครับทางด้านของโสพล ต้องดูวันนี้ครับว่าจะต้านทานทางด้านของพงศพลได้หรือไม่ครับ
คุณอัครพลสังเกตไหมฮะโค้ชป๊อปนี่ยังต้องใส่เฟซชิลด์นะ
ใช่ครับก็เป็นการ
นี่เป็นกฎคุมเข้ม
เป็นการทำตามกฎระเบียบอย่างเข้มงวดครับของ ดับเบิลยู พี Boxing
แม้แต่ เมืองนอกยังไม่ได้ใส่เฟซชิลด์แบบนี้เลยนะ
ครับ เมื่อนอกต่างประเทศนี่บางทีก็มีละเลยมีปล่อยปละละเลยบ้างนะครับแต่ว่า
ของเราไม่ได้ฮะ
ของ ดับเบิลยู พี Boxing นี่ไม่ได้เลยครับเราต้องทำตามระเบียบแล้วครับอ่ะ
ครับ
บนเวทียกที่สามครับพงศพลเดินเบียดถึงตัวแล้วครับคุณสายชัยเร่งเกมแล้วครับ
ครับ
เหนือเคาะซ้ายอู้ยโอเวอร์เฮดขวาครับน่ากลัวครับแต่ว่ายังไม่แม่นครับ
เอาวินี่ไงจังหวะนี้โดนเข้าไปอีกแล้ว
สองยกที่ผ่านมานี่น้ำหนักมันนี่ยังไม่เห็นเท่าไหร่แต่ว่ายกนี้ครับดูเจ้าพงศพลครับ พยายามจะออกหนักๆแล้วครับ
เดินเบียดเข้าไปครับพงศพล นี่ใช้ความดุเขาครับ
แต่ว่าแต่ว่าลูกโต้ขวาของโสพลนี่ก็ต้องระวังให้ดีครับ
โอ้ย
โอ้ยแต่ว่าแหมจังหวะหนีไม่ออกครับติดเชือกพอดีครับโสพล
พงศพลใช้วิธีออกเป็นชุดนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โสพลนี่ใช้จังหวะดักขวาเอา
ก็ตั้งรับแล้วครับดูขวาของพงศพลเอางัดขวาคืนได้เหมือนกันครับเท่าเจ้าโสพลครับ
อุ้ย แหมวันนี้
กรรมการเบรกเลยครับจังหวะก่อนครับกรรมการธานินภูมิผิวครับ
เดือดเลยนะครับตั้งแต่คู่แรกในการเปิดตัว
ดูครับ ก็ยังว่าแล้วครับห่างหายไปนานครับนักมวยทั้งสองคนก็เรื้อสังเวียนครับอุ้ยฮุกซ้ายครับพงศพลโดนเหมือนกันครับแม่เดินเข้าไปเพลินๆไม่ได้นะครับ
ไฟนี้พงศพลไม่ใช่ไม่โดนนะครับโดนนะครับ โดนทั้งขวาและฮุกซ้ายด้วย
ดูครับแม่ขวาของโสพล เนี่ยครับก็ถือว่าวางแผนมาดีครับทางด้านของโสพลแต่ว่าพงศพลดูครับพยายามเบียดเข้าไปครับ กรรมการธานินครับเบรกเกม นี่ครับ
เอา พอจังหวะนี้สังเกตว่าพอ หมัดหน้านำไปแล้วตามอีกชุดหนึ่งนะครับ
เอาแล้วครับจังหวะประชิดตัวครับวงในดูครับเนี่ยโอ้ล่างบน
โอ้ย
เอาแล้วครับโดนแล้วครับโสพลยังไงครับ ก็ถือว่าเก็บอาการดี
ไม่รู้ว่าโดนเยอะๆจะเป็นยังไง
ถือว่ายังเอาแล้วครับมาเร่งแล้วครับพงศพล
อ้าว
โอ้แต่ว่าเคาะลำตัวเอาคืนได้เสียงดังฟังชัดดีเหลือเกินครับ
โอ้ยนี่การเคาะลำตัวสไตล์โค้ชป๊อปครับ ตัดตึกตึกตึกเข้าไป
เบียดถึงตัวเดินหายใจรดต้นคอครับทางด้านของเจ้าเต้ยครับพงศพลปัญญาคำ หนึ่งสองจังหวะนี้ไม่ถึงครับกรรมการสั่งเบรกเลยครับนี่ครับจังหวะเขากอดนี่ต้องเบรกเลยครับ
ครับเพราะว่ายุคใหม่มวยโลกยุคใหม่นี่ก็เน้นนะฮะเรื่องการกอดมาก โสพลขยับเข้าไปโอ้ยดักขวาครับทางด้านโสพล
แม่แต่ว่าโดนสวนคืนมาเหมือนกันครับอ้าวแล้วครับขวาของพงศพล
โอ้โหนี่ใครอยู่ที่ความทนทานล่ะ ความแข็งแกร่งความทนทาน
ดูครับหนึ่งสองของโสพลพงศพลเน้นลำตัวครับลำตัวลำตัวเอาแล้วครับหมัดชุดนี้สวยครับ
แหมขวาถากไปนิดเดียว
เอาละครับยกซ้ายขึ้นมาสูงแล้วครับพงศพล หนึ่งสองจิ้มเข้าไปครับโสพลมีหมัดขวาแล้วครับที่ออกได้ค่อนข้างเร็วครับ อาจจะต่อยแบบไม่หวังผลครับแต่ว่าเป็นการทำลายจังหวะเนี่ยครับจิ้มขวาเข้าไปครับโอ้ยโดน
โอ้โห
โดนไปปลายนะครับพักก่อนครู่เดียวครับ
จบภาพช้าครับ นี่เลยครับดักขวา โอ้โห รีบเอาคืนครับโอเวอร์เฮดเลย
ซ้อมซ้อมซ้อม ถือถือว่ามีความกระหายวันนี้หมายเลขยี่สิบสามยกที่สี่เริ่มแล้วครับคุณสายชัยครับขอบคุณครับยาน้ำตาเสือสิบเอ็ดตัวครับยากระสายเส้นตาหัวเสือยาแก้ไอตราเสือสิบเอ็ดตัวยาแผนโบราณโดยห้างขายยาตราเสือสิบเอ็ดตัวจำกัดครับยาดมตราโป๊ยเซียนพิมพ์เสนน้ำตราโป๊ยเซียนยาแผนโบราณโดยบริษัทโกมินโปรดักต์จำกัดครับและบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดครับ
อ่ะพงศพลเตรียมจะปิดเกมเหมือนกันครับแต่ว่า ตอนนี้จังหวะนี้กรรมการแยกออกมาก่อนนะครับ พงศพลเบียดเข้าไปต่อ เอาเลยครับโดนโต้กลับมา แม่ขวายาวๆของ โสพลนี้อันตรายใช้ได้ครับ
สปีดหมัดเร็วมากครับโสพลครับแม้ว่าจะต่อยแบบไม่หวังผลเท่าไหร่แต่ว่าทำลายจังหวะรบกวนสมาธิการเปิดเกมรุกของพงศพลได้เป็นอย่างดีครับดูครับเจ้าเตยเดินเบียดเข้าไปครับ Phongsaphon Panyakum ครับนี่เป็นเจ้าของแชมป์นะครับ ดับเบิลยู พี Boxing All Thailand ซีซั่นแรกครับปี สองพันสิบแปด ครับ แล้วก็เป็นเป็นผลผลิตแหละครับจากนักมวยสมัครเล่นที่นครหลวงโปรโมชั่นนำมาสรรสร้างครับเดินหน้าสู่บัลลังก์โลกในรูปแบบมวยสากลอาชีพครับ
ครับ มาจังหวะซ้ายนี่ถากไป ดูนะครับมีหมัดอุ้ย
อืมนี่ ขอขวาสวยครับพงศพลแม่จังหวะนี้กดมาครับกรรมการธานินก็เบรกเกมก่อนครับ
แม่ โดนกดลงไปนี่โสพลแทบจะแรงหมดไปเลยนะครับ
เอาละครับผ่านไปหนึ่งนาทีเศษๆครับยกที่สี่พงศพลพยายามเร่งครับดูสีหน้าดูลักษณะการชกของพงศพลนี่เหมือนจะปิดเกมครับสายชัย
โอ้โห คุณรัตพลเมื่อกี้โดนตัดลำตัวเข้าไป ตัวแข็งเลยนะ โอ้โห
เบสิกดีครับทางด้านของโสพลนี่ครับหนึ่งสองออกเร็วครับ ออกหนึ่งสองแล้วตีกันเชียงหมุนออกไปครับ ดูครับพงศพลพยายามไล่มาได้คืนเหมือนกัน
แล้ว เรามาดูเกมยาวๆนะฮะ โดนหนึ่งสองเข้าไปอีกครับทางด้านโสพล โสพลเบียดเข้าไป หมายจังหวะซ้ายนำก่อนครับ
นี่ครับอยู่ไม่นิ่งโอ้ขวาจังหวะนี้โดนเหมือนกันครับแต่ว่าไม่เต็มหมัดเท่าไหร่
อุ้ยขวาหมัดนี้เฉี่ยวไปนิดเดียวฮะ
พงศพล ปลายหมัดครับแม่ หวาดเสียวครับ โสพลนี่ชกเกมรับแหละครับดูครับไม่ยืนนิ่งไม่ขาตายครับนี่คือเสน่ห์นี่คือข้อดีของมวยที่มาจากมวยสมัครเล่นครับสเต็ปเท้า footwork ดีกันทุกคนแหละครับไม่ยืนขาตายครับ ดูจังหวะในไล่แขนแม่พงศพลนี่ไม่สนโอ้ย
อุ้ยอ้าวไม่ไหวแล้ว
ไปเลยครับแม่จังหวะเมื่อสักครู่ครับลิ้นปี่
โอ้โห อย่างที่บอกนะครับว่าโดนตัดลำตัวเนี่ยซ้ายเนี่ยมีอาการให้เห็นแล้วตั้งแต่ต้นยกนะครับ ตอนนี้โดนเข้าไปลุกไหวไหมโสพล
แปดแล้วครับเก้า
แปด เก้า สิบเรียบร้อย
อ้าวเรียบร้อยเลยครับไม่ไหวครับโอ้โหโดนเข้าไปที่ลิ้นปี่ครับ โอ้โหจบลงในยกที่สี่ครับช่วงปลายปลายยกครับนี่แหละครับ
โอ้โห อันนี้คือหมัดตัดลำตัว นี่เป็นสัญลักษณ์ของโค้ชป๊อปนะฮะ
ก็ เป็นพัฒนาการของพงศพลปัญญาคำครับที่ได้เห็นชัดเจนครับจากการเจรไนของโค้ชป๊อปโชคชัยพิสิทธิ์วุฒินันท์ครับ จังหวะซ้ายเข้าไปอัดไปที่ลิ้นปี่ครับคือสะสมมาตลอดครับ
ครับ
แล้วก็นี่เป็นภาพที่สวยงามครับน้ำใจนักกีฬาครับ
อ่าเรามาชมไฮไลท์ที่ผ่านมาดูนะครับ เดินกระแทกเข้าไปเรื่อยๆครับพงศพล เบียดเข้าไป นี่ครับโดนขวาเหมือนกันนะครับยังเฉย เรื่องความทนทานคางหินใช้ได้นะพงศพลปัญญาคำเนี่ย
ก็ ประสบการณ์สากลอาชีพแหละครับสมัครเล่นนี่เก่งเร็วก็จริงเบสิกดีก็จริงแต่ว่าความแข็งแกร่งครับ ก็ต้องใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองแล้วก็เสริมความแข็งแกร่งครับทางด้านของโสพล แต่ถือว่าเป็นคู่ต่อกรที่ดีของพงศพลปัญญาคำในไฟต์นี้เลยครับ
คือสู้ได้ดีนะครับแต่ว่า
นี่ครับขวา
โดนลำตัวเยอะก็ไม่ไหว
นี่ครับจังหวะจังหวะสองของเจ้าโสพลนี่ถือว่าทำได้ดีนี่ครับพยายามอัปคัตขวาแต่ว่าพงศพลนี่ชกไปยิ้มไปแล้วครับ
แบบนี้ชอบครับเจอมวยเร็วๆไวๆ นี่นะครับหมัดโดนพักหลังนี่โดนตลอดนะฮะ
เนี่ยครับ สะสมแล้วครับ เดี๋ยวจะมีจังหวะที่ปิดเกมให้เห็นแล้วครับจังหวะล้วงลำตัวแล้วนี่ครับแม่คอสขวา สั้นๆ
แล้วสังเกตเลยตอนต้นยกเนี่ยโดนลำตัวเข้าไป มีอาการสะดุ้งชัดเจน
นี่ครับโดนปลายหมัดวันนี้ครับ โสพลก็พยายามจะโต้จะเถียงตลอดครับจังหวะไล่แขนเนี่ยครับ พงศพลก็ไม่นี่ครับโอ้โหโดนเต็มๆครับเนี่ยครับ
นี่แหละครับโอ้โห สุดจะทานทนเลยครับ
อือหือพยายามจะฝืนแล้วครับแต่มันไม่ไหวครับ
ฮะไม่ไหวพอหายใจสูดลมหายใจเข้าไปนี่ก็ เรียบร้อยเลย
มาดูจังหวะที่ครับเนี่ยครับ
ร่วง
นี่ครับโอ้โห
เนี่ยเห็นชัดเจนนะฮะ ดอกนี้เราก็เห็นมาตลอดในการน็อกนะครับ ดูนะครับโอ้โหชัดหลายมุมครับ
And ladies and gentlemen, in fight number one here today at W P Boxing, we have a winner by way of knockout. Two minutes and thirty-three seconds into the fourth round from the red corner, Phongsaphon Panyakum.